สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็กลับมาพร้อมนะครับกับโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับในฤดูกาลใหม่นะครับ ก็เกมในวันเสาร์นี้เนี่ยจะมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ วันนี้นะครับผมจะเริ่มทำข่าวแบบจัดเต็มให้กับแฟนลิเวอร์พูลก่อนนะครับ ความพร้อมล่าสุดทั้งหมดนะครับ รวมถึงข่าวการย้ายทีมของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะอัปเดตให้กันแบบยาวๆไปเลยนะครับเพื่อเสาร์อาทิตย์ไปเลยนะครับเผื่อผมไม่มีเวลาทำนะครับ ก็เริ่มต้นจากโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ เกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับจะเริ่มต้นในวันเสาร์นี้นะครับ คู่แรกนะครับ 18:30 น.นะครับฟูแล่มจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ ก็คู่นี้นี่สนุกแน่นอนนะครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยน้องใหม่ฟูแล่มนะครับจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับ แล้วตามด้วยคู่ 3 ทุ่มนะครับ คริสตัลพาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ แล้วก็คู่ 3 ทุ่มไม่ใช่ที่ 5 ทุ่มกว่านะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของแฟนลิเวอร์พูลเลยนะครับ ผมโฟกัสคู่นี้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมทำข่าวให้กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ความพร้อมล่าสุดนะครับของเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลจะแข่งขันในเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นจากข้อมูลจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ ที่คาดกันว่านะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลเนี่ยจะส่งลงสนามนะครับ วันนี้มีข่าวดีด้วยนะ ข่าวดีของไวนาดุมนะครับ ถ้าผมพูดว่าข่าวดีเนี่ยก็น่าจะเดากันออกเนาะว่าน่าจะอยู่ต่อนะครับ แล้วก็เรื่องราวของอาคันทาร่าเนี่ยมี trick ยังไงของอาคันทาร่าเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในข่าวนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่คาดว่าจะลงสนามในเกมที่จะเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์เป็นฟานไดค์กับโกเมสครับแบ็คขวาเป็นเทรนต์แบ็คซ้ายเป็นโรเบิร์ตสันนะครับมิดฟิลด์โฮลดิ้งบอลนะครับเป็นฟาบินโญนะครับคู่กลางเนี่ยเดี๋ยวรอดูดีๆนะว่าจะเป็นใครแต่ที่แน่ๆเนี่ยจะเป็นไวนาดุมแน่นอนนะครับไวนาดุมจับคู่กับเจมส์มิลเลอร์ สำนักข่าวต่างประเทศคาดการไว้ว่าจะเอาเจมส์มิลเลอร์เนี่ยลุยก่อนเลยเจอกับลีดก่อนเลยนะครับทีมที่เขาเนี่ยอยากจะไปอยู่ด้วยเอาเจมส์มิลเลอร์ลุยกับลีดก่อนเลยมันแน่นอนนะครับสามประสานแนวรุกเป็นมาเน่ฟิมิโนและโมเมดซาร่านะครับนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับก็จะใช้ตามภาพนะครับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับก็จะผู้รักษาประตูเป็นคาซิล่านะครับคู่เซนเตอร์เป็นโค้ชกับคูเปอร์ แบ็คขวาเป็นไอลิงนะครับแบ็คซ้ายเป็นดักลาสครับ มิดฟิลด์โฮลดิ้งบอลเป็นฟิลิปนะครับคู่กลางเป็นดักลาสกับคริชนะครับ ปีกขวาเป็นเฮอร์นันเดสครับปีกซ้ายเป็นอาริโซกี้นะครับหน้าเป้าเป็นแบมฟอร์ดนะครับก็นี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลีดส์ยูไนเต็ดที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ทีนี้มาฟังกันนะครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า ลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านนะครับ เอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดได้3-1นะครับนี่คือการทำนายผลของสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ ก็นี่นะครับนี่คือเรื่องราวของโปรแกรมการแข่งขันของลิเวอร์พูลนะครับ คราวนี้ ต่อเลยต่อกันที่เรื่องราวของสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมาช่วงเย็นนะครับ ผมเริ่มต้นจากข่าวดีก่อนเลยนะเอาฤกษ์เอาชัยทุกอย่างนะครับ ไวนาดุมนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งใน 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่ไวนาดุมนะครับได้เปิดการเจรจากับเจอร์เกนคล็อปไปแล้วนะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าคล็อปเนี่ยได้บอกกับไวนาดุมไว้นะครับว่าเขาคือคนผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบของลิเวอร์พูล เขาไม่ ต้องการให้ไวนาดุมเนี่ยย้ายออกจากทีมไปนะครับซึ่งไวนาดุมเองเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับเจอร์เกนคล็อปไปแล้วนะครับและคล็อปเองเนี่ยจะใส่ไวนาดุมนะครับเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดด้วยนะครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับจากรายงานจาก Sky Sports จะบอกอีกนะครับว่า ถึงแม้ว่า โรนัลด์คูมันนะครับต้องการไวนาดุมแต่เขาก็ยัง พยายามที่จะติดต่อไวนาดุมนะครับแต่ความพยายามนั้นถูกปิดกั้นแล้วนะครับก็คือคล็อปได้เจรจากับไวนาดุมอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัดปัญหาในเรื่องของการย้ายทีมแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาการย้ายทีมยังไม่ใช่อยู่แค่นั้นนะครับ ลิเวอร์พูลจะต้องเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับไวนาดุมด้วยเช่นกันนะครับผมเปิดประเด็นเรื่องของการคุยกันระหว่างคล็อปกับไวนาดุมนะครับทีนี้ประสิทธิภาพของลิเวอร์พูลเป็นยังไงต่อเมื่อมีไวนาดุมนะครับแน่นอนครับคล็อปค่อนข้างที่จะไว้ใจไวนาดุมในการเสริมประสิทธิภาพให้กับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งในเกมนี้เราจะได้เห็นกันนะครับคล็อปยืนยันนะครับว่าเขาคือผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบของลิเวอร์พูลนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเอาสั้นๆนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนกันเอ้ายังไงเนี่ยแฮร์รี่เคนมาโผล่อะไรกับข่าวลิเวอร์พูลครับ แฮร์รี่เคนนะครับได้พูดถึงหนึ่งในนักเตะที่เขาประทับใจมากที่สุดคนหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งในนั้นมีนักเตะของลิเวอร์พูลเขาคนนั้นก็คือวีเกลฟันไดนั่นเองนะครับ ตัวของเคนได้บอกนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยเห็นจอห์นเทอร์รี่นะครับ เล่นในตำแหน่งกองหลังที่สุดยอดนะครับในยุคนี้เนี่ยฟันไดนะครับคือผู้เล่นในที่สมบูรณ์แบบในตำแหน่งกองหลังนั้นนะครับ ตัวของผมเองเนี่ยเคยเจอกับคีเอลินี่ของยูเวนตุสนะครับ เขาก็เป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบแต่ว่าฟานไดเนี่ยคือกองหลังที่สมบูรณ์แบบด้วยเช่นกันนะครับ ก็พูดรวมๆเนาะเคนก็เคยเจอกับเซร์คิโอ รามอสเหมือนกันนะครับและเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบมากในตำแหน่งกองหลังนะครับก็มีการเปรียบเทียบว่าฟานไดเนี่ย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบกว่าคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับก็จริงๆแล้วนะครับนักเตะทุกคนก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือความเห็นของแฮร์รี่เคนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวเตะของสโมสรเรดบูลซาบุกนะครับในตำแหน่งกองหน้าที่ลิเวอร์พูลสนใจเขาคนนั้นก็คือแพสสันดาก้านะครับแพสสันดาก้านะครับเป็นนักเตะนะครับดาวรุ่งวัย 21 ปีนะครับของสโมสรเรดบูลซาบุกนะครับที่ลิเวอร์พูลสนใจนะครับสวมเสื้อหมายเลข 20 นะครับนักเตะคนนี้เนี่ยก็ปรากฏว่านะครับในเกมอุ่นเครื่องนะครับดาก้าเนี่ยโชว์ฟอร์มนะครับยิงคนเดียว 4 ประตูรวดเลยนะครับก็เป็นที่มาที่ไปในเกมที่เรดบูลซาบุกครับเอาชนะ บีเกนนะครับ10 ประตูต่อ 0นะครับก็ดาก้าซัดไปคนเดียว 4 ลูกอะนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่คล็อปเนี่ยได้มีการวาดแผนเอาไว้นะครับว่าในวันข้างหน้าเนี่ยถ้าไม่มีซาดิโอมาเน่นะ ดาก้าคนนี้แหละจะแทนซาดิโอมาเน่นะครับอันนี้เป็นการคาดการไว้นะครับแต่สถานการณ์จริงๆแล้วเนี่ยมาเน่ยังคงเป็นนักเตะหลักของลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับซึ่งแพสสันดาก้านะครับก็ ต้องรอดูกันในอนาคตว่าจะมีโอกาสย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลหรือไม่นะครับแต่การยิง 4 ประตูในเกมอุ่นเครื่องเนี่ย โชว์ศักยภาพชัดเจนมากนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของแฮร์รี่วิลสันกันนะครับเมื่อวานนี้เนี่ย ผมจะพูดในสรุปข่าวการย้ายทีมไปว่าลิเวอร์พูลปฏิเสธที่จะขายแฮร์รี่วิลสันนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยปฏิเสธดีลนี้นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการข้อเสนอที่ราคามากกว่า 20 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับ มีสโมสรนะครับหลากหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับที่สนใจจะดึงตัวแฮร์รี่วิลสันไปร่วมทีมนะครับแต่วิลสันเองเนี่ยก็คล็อปไม่ปล่อยนะครับผมเชื่อว่าแฮร์รี่วิลสันเนี่ยที่อยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับลิเวอร์พูลได้มากกว่านี้เพราะอะไรอ่ะเพราะเกมการแข่งขันของ ลิเวอร์พูลเนี่ยเยอะมากนะครับน่าจะแบ่งเบาภาระของนักเตะหลักของทีมได้นะครับก็อยู่ที่คล็อปตัดสินใจจริงๆนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเรียนบูสเตอร์กันนะครับเรียนบูสเตอร์นะครับแอสตันวิลล่าเสนอเงินเนี่ย 20-25 ล้านปอนด์ล่าสุดนะครับ คล็อปไม่ขายครับ เป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะผมคิดว่าคล็อปตัดสินใจถูกแล้วเพราะอะไร เลียนบรูสเตอร์นะครับ เป็นหนึ่งในนักเตะในกองหน้าธรรมชาติที่ดีที่สุดของอังกฤษนะครับและตัวเขาเองเนี่ยสามารถเป็นกำลังเสริมสำคัญให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับการขายเข้าไปในราคา 20 ล้านปอนด์ถือว่าถูกนะสำหรับดาวรุ่งพรสวรรค์สูงคนนี้นะครับทีนี้เนี่ยสถานการณ์ต่อไปที่ตัวของบูสเตอร์จะต้องเจอก็คือการปล่อยให้ยืมตัวครับ บูสเตอร์ต้องการเกมการลงสนามที่มากกว่านี้ไม่ใช่ว่ามานั่งเป็นตัวสำรองให้กับลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าในซีซั่นนี้เองเนี่ยคล็อปตัดสินใจไปแล้วนะครับว่าจะใช้บูสเตอร์เป็นตัวสำรองให้กับมาเน่ซาร่าฟิมิโน่นะครับก็อันนี้นะผมเชื่อว่า ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ ถ้าไม่ได้ลงสนามการพัฒนามันจะหยุดไปนะครับก็รอดูกันนะครับว่าบูสเตอร์จะมีโอกาสเป็นตัวจริงแล้วก็เป็นตัวสำรองให้กับซาร่าฟิมิโน่และมาเน่หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปนะครับเจอร์เก้นคล็อปเองเนี่ยวันนี้เนี่ยพูดถึง ใครนะ พูดถึงในรายการวิทยุ BBC Five Live เนี่ยพูดถึง BBC Five Live เนี่ยคล็อปพูดถึงมาเซโลเบียซ่า กำลังจะเจอกันในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ย 5 ทุ่มครึ่งเนี่ยคล็อปพูดว่าไงรู้ไหมครับคล็อปชื่นชมมากกับมาเซโลเบียซ่า มันคือเกมประวัติศาสตร์ ผมเคารพนับถือเบียซ่ามาก เป็นหนึ่งในโค้ชที่ยอดเยี่ยม ในการดูแลทีมปั้นเด็กนะครับแล้วก็การใช้เงินของเบียซ่าเนี่ย ใช้เงินไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าการเสริมทัพของลีดส์ยูไนเต็ดน่าสนใจนะครับก็เอาแบบตรงๆเลยเนาะว่าคล็อปค่อนข้างที่จะให้เกียรติเบียซ่ามากเลยฉะนั้นการที่ลิเวอร์พูลเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเป็นหนึ่งในเกมการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมแน่นอนสำหรับเกมในวันเสาร์นี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของความแตกต่างของนักเตะที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับหัวข้อข่าวนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยพูดกับ BBC Radio 5 Live นะครับว่า มินามิโนะ นักเตะสัญชาติญี่ปุ่นคนนี้นะครับคือนักเตะที่ มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างจาก pre-season สิ้นเชิงเอ๊ะพูดแล้วงงจังเลยนะครับ คือก่อนหน้านี้เองเนี่ยมินามิโนะนะครับย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงแรกเนี่ย เขาทำงานอย่างหนักมากคล็อปยืนยันนะครับว่าเขาใช้เวลาในการปรับตัวค้นหาฝีเท้า ในการเล่นในสไตล์พรีเมียร์ลีกเนี่ยแตกต่างจากลีกที่เคยเล่นเดิมให้ที่มินามิโนะเคยเล่นนะครับ คือในตอนนี้เองเนี่ยมินามิโนะเนี่ยในเกมช่วง Charity Shield เนี่ยยิงประตูไป1ประตูละนะครับและนักเตะวัย 25 ปีชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับ มีการเขาเรียกว่าไงอะ movement ที่ยอดเยี่ยมความแข็งแรงอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับคล็อปทำให้คล็อปรู้สึกว่านี่แหละเขาพร้อมละสำหรับ เขาเรียกว่าไงอะการเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับคล็อปคิดว่าเนี่ย รวมถึงคูติสโจนด้วยนะ มินามิโนะกับคูติสโจนเนี่ยคือกำลังเสริมชั้นยอดและตัวของมินามิโนะนี่แหละจะผลักดันนะกดดันให้คูติสโจนเนี่ย อัปเกรดตัวเองนะครับเพราะว่าอะไรอะฝีเท้าทั้งสองคนเนี่ยยอดเยี่ยมพอๆกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือบทที่คล็อปพูดกับรายการ BBC นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเทียโก้คันทาร่าบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นของเทียโก้คันทาร่าเนี่ย ในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาคิดว่าอาคันทาร่าเนี่ยเขาวาง trick ไว้ trick นึง trick ในที่นี้ก็คือเรื่องราวของการย้ายทีมนะครับอาคันทาร่าเนี่ย เขาบอกกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกไปว่าเขาเนี่ยต้องการ การเปลี่ยนแปลง บาเยิร์นมิวนิกก็เสนอนะครับ30ล้านยูโรในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือจะขายเขา แต่อย่าลืมว่าเดือนมกราคมนี้นะครับสัญญาของ อาคันทาร่าจะหมด มกราคมนี้เดือนนี้เดือนอะไรกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวาเหลือประมาณ4เดือนถึง5เดือนแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีทีมไหนที่จะยอมเสียเงิน27ล้านปอนด์ สำหรับเป็นค่าตัวของอาคันทาร่าหรอกนะครับนี่คือข้อสำคัญเลยที่บาเยิร์นมิวนิกอาจจะลืมคิดไปนะครับ เดือนมกราคมเนี่ย อาคันทาร่านะครับสามารถที่จะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับลิเวอร์พูลได้ครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงิน27ล้านปอนด์เลยนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งเนี่ยที่อาจจะเป็น trick ที่อาคันทาร่าเนี่ย ได้เปรยๆไว้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยพอจะทราบเรื่อง trick นี้ดีแหละนะครับก็ยังนิ่งอยู่นะครับแต่หลายๆอย่างนะในสื่อเดอะมิเรอร์เนี่ยก็กลัวเหมือนกันนะว่า ถ้าคันทาร่าเกิด ยังไงอะ จริงๆอะมันคงไม่มีพลิกโผแล้วล่ะเพราะว่าเขาจะมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเอาแบบตรงๆเลยนะครับและทีนี้เนี่ยค่าเหนื่อยของคันทาร่า อยู่ที่ประมาณ 205,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ 205,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยที่บาเยิร์นมิวนิกจ่ายอยู่ตอนนี้ จะมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับนั่นก็หมายความว่า จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยถกไปแล้วเนาะประเด็นของไวนาดุมอยู่ต่อนะครับฉะนั้น ลิเวอร์พูลมีทั้งไวนาดุมมีทั้งอาคันทาร่า ยอดเยี่ยมกว่าเดิมอีกนะครับเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไมก้าริชาร์ดกันนะครับไมก้าริชาร์ดนี่เป็นนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เลิกเล่นไปแล้วนะครับตอนนี้เองเนี่ยเขามาเป็นพิธีกรในรายการ BBC Sport นะครับ ไมก้าริชาร์ดนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ BBC Radio 5 Live เหมือนกันนะครับว่า ในฤดูกาลนี้เนี่ยฤดูกาล 2020-2021 เนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่สมควรที่จะได้แชมป์ ไมก้าริชาร์ดในฐานะนักเตะแมนซิตี้นะพูดเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะเป็นทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งความคิดเห็นของไมก้าริชาร์ดเนี่ยเขาก็มีเหตุผลนะเขาให้เหตุผลว่า ในฤดูกาลนี้เนี่ยความแตกต่างของทีมเนี่ยมันอาจจะไม่ห่างกันมากนะครับแล้วก็ความกังวลในการเสริมทัพของแต่ละทีมเนี่ยแตกต่างกันไปโดยเฉพาะสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดที่เป็นน้องใหม่น้องใหม่ไม่เสริมไม่ได้ในขณะเดียวกันเนี่ย แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอดีตต้นสังกัดของไมก้าริชาร์ดเองเนี่ย ก็เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับมีนักเตะระดับโลกครบครันรวมถึงการเสริมทัพในเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมนะครับซึ่งเป๊ปเนี่ยทำได้ดีมากนะครับและตอนนี้เองเนี่ยก็มีหลายๆดีลนะให้ลุ้นนะครับไมก้าริชาร์ดก็ประมาณว่า แน่นอนลิเวอร์พูลจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เพราะ ทุกทีมเนี่ยตั้งใจที่จะล้มแชมป์นั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งของไมก้าริชาร์ดแต่ยังไงก็ตามครับผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องครบ38นัดเราจะรู้ทันทีว่าใครจะคว้าแชมป์นะครับก็ลุ้นกันไปนะครับ เรามาต่อกันที่คำถามสำคัญ ผมใช้คำว่าคำถามสำคัญนะว่า หลายๆฝ่ายอยากเห็นลิเวอร์พูลเนี่ย ลงทุนทุ่มเงินในการซื้อนักเตะเพื่อรักษาแชมป์นะครับแต่เราจะสังเกตว่าคล็อปเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเลยนะครับทำไมถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นล่ะนะครับก็คล็อปมีเหตุผลอย่างนี้นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่า ในโลกทุกวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะตลาดนักเตะนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเชลซีนะครับเป็นสโมสรที่ลงทุนในการเสริมนักเตะมากที่สุดนะครับการที่เชลซีเนี่ยลงทุนในระดับเกิน200ล้านปอนด์ขนาดนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเขาจะลุ้นแชมป์นะครับเขาต้องการต่อกรกับลิเวอร์พูลแชมป์เก่าแน่นอนรวมถึงทีมแข็งแกร่งทีมอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับทั้งหมดนี้นะครับ เป็นคุณภาพแบบก้าวกระโดดของเชลซีเขานะครับก็ถ้าพูดถึงลิเวอร์พูลแล้วเนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยมี 11 ผู้เล่นตัวจริงไม่ต่างจากฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับก็มีการเสริมซีมิกัสเข้ามามีเสริมมินามิโนะมาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับคล็อปเคยให้เหตุผลแล้วนะครับว่าการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เสริมนักเตะ ในราคาที่แพงมากเพราะพิษของโควิดนั่นเองนะครับเราต้องระวังเรื่องของ ธุรกิจและเศรษฐกิจในสโมสรให้มากนี่คือเหตุผลสำคัญเลยนะครับแต่สถานการณ์ของเชลซีแตกต่างไปสิ้นเชิงนะครับเขามีเงินและเขาเสริมทัพเพื่อลุ้นแชมป์นะครับคือเอาตรงๆเลยเนาะ11ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดของเชลซีเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปเพื่อลุ้นแชมป์นั่นเองนะครับก็เลยเป็นความแตกต่างไงที่คุณภาพของผู้เล่น จะแข่งขันกันจะลุ้นแชมป์กันต้องไม่ต่างกันมากนะครับนี่คือ ประมาณนี้เนาะสำหรับการลงทุนของเชลซีและลิเวอร์พูลไม่ได้ลงทุนนะครับ เรามาต่อกันที่ สามผู้ยิ่งใหญ่ผมใช้คำนี้ถูกหรือเปล่าเนี่ย เป๊ป กาดิโอล่าโซชาและครอปยังมีมูรินโญ่ยังมีอาร์เตต้าอีกนะครับแต่ในสื่อต่างประเทศเนี่ย เขาพูดถึงเป๊ปก่อน พูดถึงโซชาแล้วก็พูดถึงครอป สามคนนี้เป็นไฮไลท์ของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เลยนะครับโดยเฉพาะเป๊ป กาดิโอล่า ในฤดูกาลที่แล้วนะครับเป๊ป กาดิโอล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะผิดหวังกับผลการแข่งขัน เกมในพรีเมียร์ลีกเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งเป๊ปเนี่ย เข้าใจเหตุผลอย่างดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยต้องเจองานหนักแน่นอนนะครับเพราะว่าการเสริมทัพจากของหลายๆทีมเนี่ยทำให้คุณภาพของทีมเนี่ย ไม่แตกต่างกันมากนะครับรวมถึงเรื่องราวของการเปลี่ยนตัวด้วยนะการเปลี่ยนได้5คนเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับมีผลมากด้วยแหละสำหรับทีมเล็กๆนะครับก็ เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับว่า ลิเวอร์พูลจะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่านี่นะครับแล้วก็ทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะยังคงเนี่ย ยังไงอะแสดงความน่ากลัวของการแข่งขันผลการแข่งขันได้หรือไม่เมื่อเขาเสริมกองหลังอย่างอาเก้เข้ามานะครับแล้วก็เสริมอีกหลายๆคนเข้ามานะครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นไฮไลท์จุดเด่นเลยรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของโซชานะ ที่เสริมแดนนี่ฟันเดอร์บีกเข้ามาเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแมนยูได้หรือไม่นะครับนี่แหละคือโฟกัสหลักๆ3คนนี้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่การแสดงความยินดีนะครับวันนี้เนี่ยเราต้องแสดงความยินดีกับเควินเดอบรอยน์นะครับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟันไดหรือจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับก็ได้แสดงความยินดีกับเควินเดอบรอยน์นะครับที่ได้รับรางวัลนะครับ PFA Player of the Year นะครับก็คือเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับพรีเมียร์ลีกในปี 2019-2020 นะครับเดอบรอยน์นะครับเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแม้กระทั่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าเดอบรอยน์คุณคือผู้ชนะตัวจริงนะครับและเป็นระดับโลกอย่างแท้จริงก็ทั้งฟันไดและจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยก็ออกมาชื่นชมนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดอบรอยน์เนี่ยสุดยอดต้องยอมรับนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับผมจะพูดถึงเขาเรียกว่าไงอะ ลิเวอร์พูลเนี่ยได้แชมป์โลก แชมป์ยุโรปแล้วก็แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานั่นคือความสำเร็จนะครับแต่สิ่งที่ผู้คนจับตามองก็คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลที่จะลงสนามนะครับในฤดูกาลนี้ 2020-2021 เนี่ย คุณภาพของเขายังคงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมองได้ทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับผมเอาข้อความจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับว่า ด้านบวกเนี่ยมองไว้ว่า ทีมที่เป็นทีมเวิร์ก ยังไงก็เป็นทีมเวิร์กอยู่วันลังค่ำคือถ้าเกิดการซ้อมนะและระดับความฟิต ยังคงระดับเดิมหรือเล่นดีกว่าเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คืออายุและประสบการณ์นะครับ ถ้ามองในเชิงบวกเนี่ยเราจะเห็นว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2020-2021 นะครับ ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าจะต้องเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเท่านั้นถึงจะรักษาแชมป์ได้นี่คือในมุมบวกนะครับ แต่มันมีเรื่องของความกังวลเข้ามาเกี่ยวด้วยนะมันต้องมีหักล้างทางลบบ้าง ความกังวลที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในเวลานี้ก็คืออนาคตของนักเตะ key man อย่างวานาดุมนะครับซึ่งวันนี้ก็ชัดเจนไปแล้วนะครับว่าคล็อปคุยกับวานาดุมแล้วว่าวานาดุมจะอยู่ต่อนะครับก็ผมเอายืนยันตามข่าวไปเลยนะครับจาก Sky Sports นะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การได้เสริมทัพอย่างอาคันทาร่ามาเนี่ยถ้ามีทั้งวานาดุมและอาคันทาร่าเนี่ยก็เชื่อกันว่านะครับ ความกังวลในตำแหน่งแดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าจะหมดไปนะครับเพราะว่าคันทาร่าเนี่ยน่าจะมาเสริมในช่วงของปีใหม่โดยการเซ็นล่วงหน้านั่นเองนะครับ ทีนี้ ความคาดหวัง ของแฟนบอล ผมเริ่มจากความฝันของแฟนบอลก่อนเลยเนาะ แน่นอนครับแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องการให้ลิเวอร์พูลรักษาแชมป์ แล้วก็คว้าแชมป์ให้มากที่สุดทุกรายการที่ได้ลงสนาม แต่ในความเป็นจริงนะครับลิเวอร์พูลอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะอะไรอาจจะทำได้และทำไม่ได้ผมใช้2คำนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันต้องออก2อย่างนี้ได้หรือไม่ได้เท่านั้นนะครับก็การที่ทำได้เนี่ยต้องเป็นทีมที่สมบูรณ์นะต้องรักษาความฟิตดีๆแล้วก็ไม่เจ็บแต่ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าทำไม่ได้มันเป็นเรื่องของความใหญ่ของทีม นักเตะที่จะมาแทนทดแทนกันอะไรประมาณนี้นะครับ ฝันร้าย เมื่อมีความฝันดีแล้วก็ต้องมีฝันร้ายบ้างฝันร้ายก็คืออาจจะพลาดแชมป์ อาจจะมีนักเตะเจ็บและ อาจจะไม่เป็นไปตามที่แฟนบอลหวังไว้นั่นเองนะครับฉะนั้นอนาคตของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ที่การเตรียมทีมแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกจะเริ่มในวันเสาร์นี้นะครับ12 กันยายนนะครับลิเวอร์พูลจะแข่งขันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ผมพูดทุกเรื่องพูดทุกรายละเอียดแล้วนะครับ ข่าวที่ออกมาวันนี้เนี่ย 11 ผู้เล่นตัวจริงโปรแกรมการแข่งขันการทำนายผลนะครับ พูดทั้งหมดแล้วเนาะ การทำนายผลของสื่อต่างประเทศก็คือ ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดได้ 3-1 นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆของ อย่างใครนะวานดุมก็พูดคุยกันไปแล้วนะ ว่า จะให้วานดุมอยู่ต่อเป็นนักเตะคนสำคัญ แล้วก็จะได้สัญญาใหม่ ส่วนเทียโก้คันทาร่าน่าจะมกราคมนะครับเซ็นล่วงหน้าเอา ไม่ต้องไปเสีย 27 ล้านปอนด์นี่คืออีกหนึ่ง trick นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02-700-8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ